โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak กันเหมือนเดิมนะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับสมบัตินะครับก็หลายคนนะครับก็น่าจะฮือฮากันนะครับเนาะน่าจะแบบว้าวกันอะนะอารมณ์แบบว้าวนะครับผมเนาะเพราะว่าทางเกมนะครับได้จัดกิจกรรมไปไหนแล้วนะครับเอาหายนี่นะครับทางเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับณตอนนี้นะครับ ได้จัดกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมเทศกาลสมบัติฉลองนะครับสองพันยี่สิบสองนะครับสมบัติยี่สิบสองนี่นะครับเออสองพันยี่สิบสองบวกเนาะเป็นเทศกาลสมบัตินะครับก็คือ ไออย่างไอไออีเวนต์เนี่ยเพิ่มไอ epic เนี่ย สามถึงห้า ช่องเนี่ยเราเจอกันบ่อยแล้วนะครับเจอกันบ่อยแล้วเราไม่แปลกหน้าแต่ที่แปลกก็คือสามบวกหนึ่งสุ่มสามฟรีหนึ่งนะครับผมและแถมสลักได้เงินคืนอีก สองแสน สี่แสน แปดแสน นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าได้เงินคืนกันจริงหรือเปล่านะครับผมเนาะก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดด้วยว่าสมบัติอันไหนน่าหากันบ้างนะครับผมเนาะโอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับเป็นเทศกาลสมบัติที่หลายๆคนน่าจะแบบฮือฮากันนะครับซึ่งผมก็แบบฮือฮาเหมือนกันนะครับใครที่มีเพชรใน ไอ ดี นะตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าน่าจะแบบอารมณ์แบบว่าสุดๆอะนะครับแบบเพชรในใน ไอ ดี น่าจะอารมณ์แบบหายอะเพราะว่าแบบ ล่อตาล่อใจจัดนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับการเล่นอีเวนต์นี้นะครับไม่ยากเลยนะครับเรื่องเสียเพชรเนี่ยไม่ยากง่ายๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มตั๋วฟรีไปก่อนนะครับผมมาสุ่มไปห้า ห้า ห้าตั๋วนะครับอ่ะโอเคไม่ได้อะไรเลยเกลือนะครับ นะก็การสมสมบัตินะครับเราสามารถเลือกตรงเนี้ยนะครับได้ด้วยกันทั้งหมดห้าช่องด้วยกันนะครับจากปกติแค่สามช่องนะครับผมเพิ่มมาอีกสองช่องซึ่งมีโอกาสได้สมบัติมากขึ้นด้วยนะครับผมซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกแบบนี้ได้เลยนะครับนี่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 นะครับนี่นะครับเราสามารถเลือกแบบนี้ได้เลยนะครับเอาสมบัตินะครับที่ใกล้จะเต็มนะครับเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะครับผมอ่ะ นี่นะครับอ่ะ อย่างรองเท้าใช่ไหมรองเท้าอ่ะอย่างรองเท้าสปริงผมผมตันแล้วนะครับอ่ะอย่างสมมตินะครับว่ารองเท้าสปริงผมตันหรือยัง อ่ะนี่นะครับรองเท้าสปริงผมตันแล้วนะครับผมจะไม่เลือกรองเท้าสปริงนะครับเพราะว่าออกแล้วมันจะเป็นลูกแก้วนะครับเอาไว้อัพมันไม่คุ้มนะครับผมเลยแนะนำว่าให้เราเลือกสมบัติที่ยังไม่ตันดีกว่านะครับสมบัติอันไหนที่ยังไม่ตันเนี่ยเลือกมาเลยนะเอาเวลเยอะๆหน่อยก็ได้นะครับจะได้ปั้น max ได้นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเอาเป็นเวลสิบกันละกันนี่นะครับจะเป็นห้าสมบัตินะครับที่ผมจะเลือกมาเนี่ยไม่ตันนะครับแล้วเราก็กดสุ่มไปเลยนะครับมาลุ้นเอานะครับว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะครับก็มาลุ้นเอานะครับเนี่ยเอามาลุ้นปุ๊บเนี่ยออกหรือเปล่านะครับแต่บางทีมันก็อาจจะไม่ออกบางทีก็ออกเยอะออกน้อยนะครับอ่ะอันนี้ก็ออกนะครับอ่ะกดข้ามไปก็ได้นะครับเห็นไหมครับว่าการออกเนี่ยมันมากกว่าปกติเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่สมบัติออกมาเยอะมากเลยนะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปอัพกันสักนิดสักหน่อยนะครับอ่ะอันนี้เป็นของขวัญนะครับก็คือเห็นไหมผมสุ่มครบสามครั้งนะครับซึ่งทุกคนเห็นไหมหนึ่ง สองนะครับสามสุ่มครบสามครั้งเนี่ยมันจะมีตรงเมาส์ผมนะครับมันจะเป็นเลขเนี่ยก็คือเป็นขีดสุ่มครบสามขีดนะครับก็จะส่งอันเนี้ยมาทางกล่องจดหมายเราก็จะสุ่มได้ฟรีอีกหนึ่งครั้งเห็นไหม ว่าทำไมกิจกรรมนี้ถึงล่อเพชรล่อล่อแบบทำให้ดีเราแบบเพชรหมดนะครับมันเป็นตรงนี้คือมันมีแถมถามว่าดีไหมดีมากนะครับใช้เพชรตอนเนี้ยคุ้มมากๆเนี่ยกดสุ่มไปเลยนะครับเดี๋ยวดูออกไหมนะครับชึบ เกลือนะครับไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะอ่ะ โอเคนะครับ อ่ะนี่นะครับเราได้มาเราก็มาอัพกันสักนิดสักหน่อยนะครับนี่มาอัพกันเลยนะครับได้มาก็มาอัพนะครับผมชึบ อ่านะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่านะครับเวลหกแล้วนะครับเป็นไง อ่าโอเคเวลหกนะครับเราได้สมบัติใหม่เวลหกแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูสมบัติเก่าๆอ่ะอย่างผมนะครับผมเวลสิบเอ็ดนะครับเอาผมเวลสิบเอ็ดโอเคนะครับผมเวลสิบเอ็ดนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับไอติมเวลสิบเอ็ดนะครับเนี่ยใกล้ตันแล้วสมบัตินะครับอ่ะไอติมเวลสิบเอ็ดนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับต่อไปก็จะเป็น แคนนะครับอ่าแคนดี้ดาวตกจรัสแสงนี่ครับเนาะได้เวลเท่าไหร่เอ่ยนี่ครับโอ้ได้เวลสิบนะครับได้เวลสิบนะครับผมเนาะอ่าซึ่งผมมีอยู่แล้วสองเวลนะครับอ่าก็ได้ประมาณเวลเก้าแหละนะครับอ่ะโอเคนะครับน่าจะหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสุ่มเพิ่มสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาทำสมบัติตันกันดีกว่านะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับผมมีเพชรอยู่ประมาณ สามแสนสามหมื่น เดี๋ยวผมขอใช้สักหมื่นเพชรนะครับเนาะสัก สามถึงสี่ ครั้งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกดเหมือนเดิมเราเลือกไว้แล้วนะครับกดจิ้มไปเลยนะครับ สุ่มไปเลยนะครับ อ่ะชึบ อ่ะสมบัติดาวสมบัติหมีอ่ะโอเคนะครับหนึ่งรอบต่อไปนะครับรอบที่สองชึบ อ่านะครับสมบัติหมีมารัวๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปอัพก่อนนะครับเป็นไงเราเหมือนเหมือนเราสุ่มสองครั้งอ่ะทุกคนสองครั้งนะครับเอาจริงแล้วเราสุ่มสองครั้งอ่ะเราก็สุ่มสามครั้งตอนแรกได้ฟรีมาหนึ่งก็ทั้งหมดเหมือนสุ่มสองครั้งได้ฟรีอีกหนึ่งก็เป็นสามครั้งก็ได้ฟรีมาอีกนะครับอ่ะคุ้มมากนะครับรับมานะครับผมอ่ารับมา โอเคเดี๋ยวค่อยมาสุ่มต่อนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่าสมบัติใหม่ตันหรือยังนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับ ชึบได้เวลอะไรแล้วนะครับอ่าได้เวลเก้านะครับได้เวลเก้าได้เวลได้เวลเก้านะครับสมบัติใหม่ได้เวลเก้านะทุกคน อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้เราอัพได้สมบัติอีกเวลหนึ่งนะครับ เป็นสมบัตินี่นะครับแคนดี้ดาวตกจรัสแสงนะครับซึ่งเหมาะกับการเอาไปเล่นกับผู้เอ้ยไม่ใช่พูปาร์ตี้นะครับเหมาะการเอาไปเล่นกับตัวแพนเค้กนะครับมากๆตอนนี้แพนเค้กน่าเล่นมากเลยทุกคนนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปบอกนะครับผมไปเดี๋ยวไปสุ่มต่อกันเลยนะครับ อ่ะสุ่มต่อนะครับปึ๊บ ชึบอ่าสุ่มไปนะครับโอเคนะครับเราได้อ่าเขาเรียกอะไรนะสมบัติไอ้พุ่งอ่ะนะครับน้ำยาอมฤตนะครับผมเนาะซึ่งผมได้น้ำยาอมฤตแล้วอ่ะผมไม่อยากสุ่มผมไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่าผมเหลือแค่ชิ้นเดียวผมจะเอา point ตรงเนี้ยมาแลกเพราะว่าผมอ่ะเสีย point เสียเพชรก็คือเอาเพชรไปสุ่มก็จะได้ point เป็น mileage นะครับ mileage สำหรับสมบัติ point สมบัตินะครับเราก็สามารถเอา point สมบัติเนี่ยมาเลือกหนึ่งชิ้น ห้าพัน นะครับทำให้สมบัติตันได้โดยไม่ต้องไปสุ่มนะครับเป็นไงเห็นไหมใช้เพชรนะครับได้ต้องหลายต่อนะครับใช้เพชรเพิ่มโอกาสอีกได้ทั้งเพิ่มโอกาสนะครับได้ทั้งแบบเออได้ทั้งอะไรนะสุ่มสามครั้งฟรีหนึ่งครั้งอีกนะครับได้ทั้งแบบเอา point ไปแลกสมบัติอีกซึ่งแบบมันเป็นการสุ่มสมบัติที่เรียกได้ว่าคุ้ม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 มากๆเลยนะครับผมก็แนะนำนะมีประมาณทั้ง สองหมื่น เพชรเนี่ยลงทุนไปเลยนะครับอ่ะเราก็อัพไปเลยนะครับก็ตันแล้วนะครับผมเนาะอ่ะก็ตันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรื่องสลักค่อยว่ากันนะครับอ่ะพอผมตันแล้วนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นสมบัติอันอื่นนะครับนี่เป็นสมบัติชิ้นอื่นเลยนะครับ อ่ะอย่างสมมติน้ำยาอมฤตตันแล้วนะครับผมอยากได้อันอื่นตันนะครับอ่ะเอาเป็นสมบัติอะไรดีตันนะครับเอาเป็นสมบัติสมบัติอะไรเวลเยอะๆนะครับเวลสิบอ่ะอันนี้ก็ได้นะครับกดสุ่มไปอีกนะครับอ่ะกดข้ามไปเลยก็ได้นะครับโอ้ยลูกไอ้นี่ตันแล้วมั้งเนี่ยนะครับไอ้ลูกลูกกวาดเนี่ยจรัสแสนนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับอ่ะเหมือนจะตันแล้วหรือเปล่านะครับ ชึบอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับสมบัตินี่นะมาดูสมบัตินะครับชึบ นี่นะครับโอ้ไม่ตันนะขาดหนึ่งชิ้นนะครับอ่าขาดหนึ่งชิ้นอ่าขาดหนึ่งชิ้นนะครับเมื่อกี้ผมเห็น point ผมมีครบ ห้าพัน นะครับเดี๋ยวเราไปเอาเดี๋ยวเราไปเอา point mileage แลกกันนะครับไม่ต้องสุ่มหาเพิ่มแล้วนะครับนี่นะครับปึ๊บปึ๊บ max เรียบร้อยนะครับเป็นไง max อีกแล้วนะครับ max อีกหนึ่งสมบัตินะครับเป็นยังไงครับโอ้โหคุ้มมากคุ้มจริงๆหาคุ้มกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ผมบอกเลยนะครับนี่นี่นี่นะครับกดแลกมาเลยใครที่อันนี้ผมแนะนำนะสำหรับสายที่แบบสมบัติไม่ตันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปคุยกันตอนหลังเดี๋ยวค่อยไปคุยกันหลังไมค์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอสุ่มอีกรอบหนึ่งแล้วกันพอดีมันเพลินนะมันมันมันเห็นแบบใช้เดี๋ยวมันจะได้ฟรีอีกหนึ่งหนึ่งอันไงทุกคนแบบไปสุ่มหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวได้ฟรีนะครับอืม เอาไปไหนนะครับนี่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 นะครับมาที่สมบัตินะครับนี่นะครับสุ่มอีกหนึ่งครั้งนะผมดาวจรัสแสงเต็มแล้วผมเลือกไปอันอื่นเอาเป็นอันไหนดีนะครับเอาเป็นนี่ก็ได้นะครับอ่านะครับก็จะเหลือนะครับ จะเหลืออะไรนะครับอ่าไอติมนะครับไอติมนะครับนี่นี่กดไปชึบ ข้าม อ่านะครับเราได้สมบัติหมีมาเป็นน่าจะเวลสิบนะครับเวลสิบได้อันนี้ไอติมมาอีกนะครับเราได้สุ่มฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับรับมาเดี๋ยวสุ่มกันต่อนะครับโอเคไปกดสุ่มต่อรอบสุดท้ายอะไรเอ่ยจะได้อัพสมบัติตันอีกไหมตันไหมอืมไม่ตันนะครับแต่ได้สมบัติหมีมานะครับไปเดี๋ยวไปอัพสมบัติหมีกันนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคนะครับมาที่สมบัติหมีเลยนะครับนี่ได้ด้วยการเวลสิบนะครับอ่าเวลสิบเวลสิบเอ็ดโอ้ได้สมบัติหมีเวลสิบเอ็ดเกือบตันนะสมบัติใหม่นะครับผมเนาะก็โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นกิจกรรมสุ่มสมบัติเทศกาลฉลองเนี่ยนะครับจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับก็ อ่า ถามในมุมผมนะถามว่าแบบ ใครที่เหมาะสำหรับกิจกรรมเนี่ยใครที่คุ้มที่สุดนะครับจะเป็นคนที่สมบัติเนี่ยไม่ตันนะครับอ่ะผมขอพูดนิดนึงเลยนะคือคนที่เป็นผู้เล่นเก่าๆเนี่ยกิจกรรมเนี่ยจะไม่ค่อยคุ้มสำหรับเขาเพราะว่าเขาจะสุ่มออกแต่ไอของซ้ำๆอ่ะแล้วมันจะได้เป็นลูกแก้วซึ่งมันไม่คุ้มนะครับแต่ใครนะครับที่สมบัติเนี่ยไม่ค่อยตันเหมือนผมเนี่ยหรือแบบสมบัติใกล้จะตันแล้วกิจกรรมเนี่ยเล่นเลยนะครับมันคุ้มจริงๆคุ้มมากๆนะทำให้เราสมบัติตันหลายชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะ ก็มาเล่นกันได้นะครับสมบัติเนี่ยนะสำหรับใครที่อยากสมบัติใน ไอ ดี ตันบ้างนะครับเอาไปเล่นนะครับและถามว่าสมบัติอันไหนน่าปั้นนะครับผมก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าให้เป็นเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยหนึ่งชิ้นนะเครื่องยนต์คืออะไรนะครับอ่ะ เครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับอ่ะ นี่นะครับนี่ก็เป็นเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่แนะนำว่าให้ทำนะครับเครื่องยนต์ให้ทำนะครับแล้วก็สมบัติทำแต้มอะไรก็ได้สองชิ้นนะครับเป็นสมบัติใหม่ๆนะครับพวกกระจกวายร้ายเก่าๆอ่าเอามาเล่นก็ได้นะครับกระจกวายร้ายก็ได้นะครับอย่างค้อนปอกวอลนัทกรรไกรสลับเวลานะครับเนี่ยอะไรก็ได้ทำแต้มเอามีสัก สองสาม ชิ้นติด ไอ ดี ไว้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้นะครับก็มาทำสมบัติตันให้ทุกคนเห็นกันนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะก็ลองดูนะครับการทำสมบัติตันเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับมันทำให้เราแบบมีสมบัติใช้ในโหมดพวกหมวด Breakout นะครับ Breakout อะไรที่ต้องใช้สมบัติเยอะๆทำให้เราได้คะแนนดีมากขึ้นนะครับก็ขอฝากนะครับสำหรับสมบัติเนี่ยจะคุ้มเฉพาะผู้เล่นที่แบบสมบัติไม่ค่อยตันนะครับคุ้มเวอร์นะครับอย่าลืมมาเล่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม